เพื่อนป้ามาจากเชียงรายนะคะ ป้าก็พาเพื่อนไปเที่ยวทะเลค่ะ ตรงนั้นเป็นสะพานบ้านแหลมนะคะ ร้านอาหารเนี่ยเยอะมากเลยบริเวณนี้นะคะ แต่คุณเจียมจิต ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะคะ แนะนำว่าต้องครัวผู้ใหญ่จอยเลยอะ อาหารจะอร่อยเลิศรสนะคะ แล้วก็อยู่ในแถวหน้าๆย่านบ้านแหลมบางตะบูนค่ะ ป้าก็ตัดสินใจไปนะ คุณเจมจิตเนี่ยเอ่อเป็นเจ้าภาพมื้อใหญ่เลยค่ะ อาหารที่เราเลือกสรรก็มีปูทะเล แกะมาสดเอี่ยมๆเลยค่ะ มีปลาหมึกผัดกะปินะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะป้านึกก่อน เอ่อแกงส้มอ่ะที่ป้าหมายมั่นปั้นมือจะต้องรับประทานให้ได้ก็คือแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวกับหน่อไม้ เขามีให้เราเลือกค่ะว่าจะมีผักอื่นๆใส่ไปไหม ป้าก็เลือกใบชะครามทอดไข่นะคะ ใส่ลงไปในแกงส้มด้วย แกงส้มเนี่ยป้าให้เขาสิบคะแนนเลยนะ แล้วก็ปลากระพงทอดค่ะ ทุกอย่างใหม่สดจากทะเลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือยำใบชะครามกับสารพัดอาหารทะเลค่ะ อาหารถูกปาก รสชาติถูกใจ ราคาจับต้องได้นะคะเอ่อคุณขอบคุณคุณเจมจิตค่ะ พาไปกินร้านอร่อยนะคะ แล้วก็มีออเดิร์ฟด้วยนะ เป็นเอ่อข้าวต้ม ขนมต้มอะค่ะ นานๆป้าจะได้รับประทานสักครั้งหนึ่ง อิ่มอร่อยไปอีกมื้อหนึ่งค่ะ ร้านนี้นะคะ พอเข้าไปคุณเจมจิตก็เอ่อ present ขนมต้มเลยค่ะ เป็นขนมที่ป้าชอบแล้วก็หารับประทานยาก ป้าลองชิมแล้วนะคะ มะพร้าวสดสดใหม่ๆ ถูกใจป้าจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ